เร็วลงมาเร็ว ขึ้นไปทำอะไร <laughs> เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกอ้าวโอ้ย ทำไมชอบปีนประตู ทำไมชอบปีนประตูจังเลยนะฮะ ตีก้นเลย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  นี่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 พูดไม่ฟังเนี่ย <laughs> พูดไม่ฟังนี่นี่นี่หูนี่หูนี่พูดไม่ฟังนี่ใช่ไหมใช่ไหมดื้อใช่ไหม อ่ะนั่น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  ตีก้นตีก้น ตีก้นตีก้นตีก้น ไอ้ อย่าแคะ อย่าแคะเดี๋ยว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  ใครดื้อพูดไม่ฟังฮะ ใครดื้อพูดไม่ฟัง ใครดื้อพูดไม่ฟัง ตีก้นเลยเนี่ยตีก้นเลยเนี่ยเนี่ยออกมา ออกมา ใครดื้อเนี่ยใครดื้อดื้อใช่ไหม ดื้อใช่ไหม <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น ชานม เก้าอี้หลุดหมดแล้ว ดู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  ดูดู เอาเอาเอา เอา ชานมมันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้ เอามา เอามาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ชานม เอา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  โอ้ย ดู นี่มานี่มานี่มานี่เร็ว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  ใครดื้อ ใครดื้อ ดื้อเหรอ ลงแล้ววาย <laughs> สู้เหรอชานมสู้เหรอลงเร็วเร็วเร็วจะนั่งแล้ว ที่คนนั่งนะ ไง ชานม ดื้อจริงๆเลย ใครดื้อ ดื้อ